อยู่ด้านนั้น7ต่อด้านนั้น7ต่อ อยู่ด้านนั้น7ต่อด้านนั้น7ต่อ อยู่ด้านนั้น7ต่อด้านนั้น7ต่อน้ำมันเดินแล้วเว้ยเอาไม่รู้ว่าจะเดินมาทำหรือจะเดินเข้ามาโดนโอ้โหเตะสวยมาก อยู่แดน6ต่อ7รองเอาแลกศอกกันแล้วเอาแล้วเกมเปิดแล้ว อยู่แดน6โอ้โหใหญ่ไว้น้ำเงินเว้ย เอาโดนตัดล่างล้มลงไปอีกเอา อยู่ด้านละ10ต่อด้านละ10ต่อ น้ำเงินพยายามไล่แขนขึ้นคอยัดไส้สวยมาก อยู่ด้านละ10ต่อ2รอง น้ำเงินล้มลงไปอีกแล้วเริ่มลุกช้าแล้วเว้ยน้ำเงินต่อยวืดอยู่ด้านละ15ต่ออ้าวแดงต่อยเอ้ยน้ำเงินมีศอก อยู่ด้านละ10ต่อ15รอง อยู่ด้านละ10ต่อแดงเด้งขามุมยัดไส้เข้าไป อยู่ด้านละ13ต่ออ้าวแดงมีศอกแดง15ต่อน้ำเงินโดนแล้วแดง15ต่อ15ต่อ15ต่อ อยู่แดง15ต่อแดง15ต่ออ้าวน้ำเงินมีโต้มีเถียง อยู่แดง15ต่อ20รองแดง15ต่อแดง15ต่อ อยู่โอ้ยศอกกับศอกอ้าวศอกมาหมัดมาอ้าวอยู่แดง15อ้าวน้ำเงินโดนละ20ต่อ20ต่อไหวไม่ไหวรอดไม่รอดอ้าวอยู่แดง20ต่อแดง20ต่อ อยู่แดง20ต่อน้ำเงินแข้งขวามาแดงต่อยหมัดทีอ้าว น้ำเงินขึ้นคอเสียบขวาทีนึงพยายามยัดแต่ว่ามันเหมือนจะไม่มีแรงแล้วน้ำเงิน อยู่แดงนะ20ต่อโอ้โหเด้งมุอยู่แดงนะ20เอายัดเข้าไปอีกแล้ว ยัดเข้าไปทีต่อทีหนักกว่าเยอะเริ่มเงียบแล้วบนล็อก6 3ต้น4อยู่แดง25ต่อแดง25ต่อ น้ำเงินเดินแล้ว อยู่แดงนะ25ต่อ30ลอง อยู่แดง25ต่อโอ้ยแดงฮุกหมัดซ้าน้ำเงินพยายามเบี่ยงด้วยหมัดเหมือนกัน โอ้แดงมันมั่นกว่าสมาชิกมวยอ่ะ อยู่แดงละ30ต่อแดงละ30ต่อ อยู่แดงละ30ต่อแดง โอ้โห น้ำเงิน แม่บางทีใหญ่อย่างเดียว อาวุธดีอย่างเดียวก็ไม่ได้นะความแม่นมันไม่มีเลยอ่ะ แดงแม่นเหลือเกินเข้าทุกดอกโอ้โหโดนทุกเม็ดอ่ะน้ำเงิน เงียบนะครับบนล็อกเงียบเงียบเงียบเสียงเชียร์เนี่ยเสียงเชียร์แดงนะสมินาที่ได้ยินอยู่เนี่ย แดงแพงครับแดงแพงแดงแพงแดงแพงเอาศอกกับต่อยหมัดเอา คนหนึ่งต่อยท้องคนหนึ่งฟันศอกเอา ขออนุญาตวางสายนะครับขออนุญาตวางสายนะครับขออนุญาตวางสายเลยนะสมินา เดี๋ยวแบตผมจะหมดนะครับเพราะว่ามีอีกรอบหนึ่งที่อตก เดี๋ยวแบตจะไม่พอพลาดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางสายเลยนะครับขออนุญาตวางสายเลย ผมก็จะได้เดินทางไปอตกแล้วก็จะได้ไปหาข้าวกินพักผ่อนด้วย รอบสุดท้ายของวันนี้ครับสมาชิกขออนุญาตวางสายครับสมาชิกขออนุญาตวางสายนะครับ
เอาละครับ สำหรับเกมของสิงห์หนุ่มเนี่ยครับหมัดมีลุ้นครับหมัดมีลุ้นครับ แฟนมวยยังเชียร์อยู่เอ้า ตีเข่าไปได้ดอกหนึ่งเสียบซ้ายเอาละครับ ยังมีเวลานะครับสิงห์หนุ่มลุย เฮอริเคนหมดไม่ได้นะครับสิงห์หนุ่มลุยเอ้า วงในเกี่ยวพลิกแพ้ลงไปเอาละครับ ฮือฮาฮือฮาฮือฮา เฮอริเคนปักศอกสิงห์หนุ่มบวกหมัดเอาละครับเป็นไงเป็นการแล้วสิงห์หนุ่มลุย ฮุกซ้ายไม่โดนครับ เฮอริเคนขยับขยับดีซ้ายคืนมาทีบ สิงห์หนุ่มชน ชนอีกชนอีกเฮอริเคนแยบ ฟันศอก หมดยกที่ 4ครับ นะแสนบวกอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าเกือบ200,000น่ะ โอ้ยมาสั่งเน้นหมัดอย่างเดียวเลย ชีวิต
นะครับ พยายามหลายๆเท่าเลยนะครับ
แต่นี่มันก็พยายามนะ
ฮะพยายามครับ มันยังหาจุดโฟกัสไม่เจอฮะ
ทำลายจังหวะมันไม่เป็นเป้านิ่งนะอายุยังน้อยนะ16เท่านั้นนะฝ่ายแดงเนี่ย
ครับ
แต่พูดถึงอายุ
ตีเร่งกองรัว โอ้ยถอยขวาแม่ <laughs> ยังยิ้มได้ครับ โอ้เมื่อสักครู่นี้โดนนะครับ นี่โชว์เหมือนกันโชว์มวยสากลแล้วครับเฮอริเคน โชว์สากลแล้วสเต็ป ฟันศอกครับต่อยหมัดหมดยกสุดท้าย ฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ ก็ช่วงนี้พักครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาครับ